When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
เช่นเรากำหนดให้ กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย มีด้าน เอ บี ยาวสิบสองหน่วย หน่วยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เอ บี ยาวสิบสองหน่วย และ บี ซี ยาว เจ็ดหน่วย นะ เอา ให้หาว่าด้าน ซี เอ มีความยาวเป็นไปได้กี่หน่วย อันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่แล้วนะ สามเหลี่ยมอยู่แล้ว นะ นี่ ให้หาว่าด้าน ซี เอ มีความยาวที่เป็นไปได้ ยาวเท่าไหร่ได้บ้าง นะกำหนดมาว่าด้าน เอ บี นี่ยาวสิบสองหน่วย นะ ด้าน เอ บี นี่ยาวสิบสองหน่วยนี่ นี่เลขสิบสองอยู่นี่ ด้าน เอ บี นะส่วนด้าน บี ซี ก็นี่ด้านนี้ยาวเจ็ดหน่วยให้หาว่าด้าน เอ ซี เนี่ย มันจะยาวกี่หน่วยได้บ้าง ในด้าน เอ ซี เนี่ยไม่ใช่ว่า ยาว ได้เป็นคำตอบอย่างเดียวนะ ถ้าลักษณะ สามเหลี่ยมอิงอสมการนี้ เส้น เอ ซี นี้ มันจะมี ความยาวได้เป็น สามอย่างด้วยกัน สามอย่างอะไรบ้างล่ะ เราก็ใช้ สมบัติของอสมการอิงรูปสามเหลี่ยมดังกล่าวนี้มาหาดู นะ วิธีหาก็ทำไงครับ เขาบอกมาว่าด้าน เอ บี ยาวสิบสองด้าน บี ซี ยาวเจ็ด นักเรียนก็ลองใช้ ด้านสองด้านใดๆบวกกันดู นะ อ้าว วิธีคิด ตามหลักการของอสมการในรูปสามเหลี่ยมนะครับ เอาเขียนรูปสามเหลี่ยมไปไว้ มาเดี๋ยวเราจะใช้ประกอบในการคิด หาด้าน เอ ซี ออกมาว่ามันยาว เป็นเท่าใดได้บ้าง นะ อันนี้ถ้าเรามองสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย นะ ถ้าเรา มองว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโดยมีมุมฉากอยู่ที่มุม C นี้ เราสามารถหาด้าน เอ ซี ได้ไหม อ่าถ้า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมีมุม C เป็นมุมฉาก เราสามารถหาด้าน เอ ซี ได้ไหม หาได้หรือไม่ได้ หาได้โดยใช้หลักของทฤษฎีอะไร ทฤษฎีพีทาโกรัส นะ ตามหลักทฤษฎีพีทาโกรัสนั้น ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง นะก็คือด้าน เอ บี นี่ ด้าน เอ บี นั้นเป็นด้านที่อยู่ตรงข้าม มุมฉากถ้ามุม C เป็นมุมฉากนะ ตามหลักทฤษฎีพีทาโกรัสเราก็ได้ว่า B เอ บี ยกกำลังสอง นะ จะเท่ากับด้าน บี ซี ยกกำลังสอง บวกด้วยด้าน เอ ซี ยกกำลังสอง ใช่ไหม ตามหลักทฤษฎีพีทาโกรัสอะ เราก็สามารถนำมาหาด้าน เอ ซี ได้ ดังนั้นเราจะได้ว่า เอ ซี ยกกำลังสองจะเท่ากับ ด้าน เอ บี ยกกำลังสอง ลบด้วยด้าน บี ซี ยกกำลังสอง นั่นก็คือ เอ ซี ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ สิบสองยกกำลังสอง ลบด้วยเจ็ดยกกำลังสองนั่นเอง นะ ทีนี้ ด้าน เอ ซี มันยาวเท่าไหร่แล้วก็ ถอดรากที่สองออกมา เราก็ได้เป็นความยาวของด้าน เอ ซี อันนี้หา เอ ซี โดยใช้หลักทฤษฎีพีทาโกรัสนะ ซึ่ง ใช้กับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น ทีนี้ถ้ามันไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราจะหาความยาวด้าน เอ ซี โดยใช้หลัก สมการอิงสามเหลี่ยมก็ได้ <coughs> อ้าว ก็ลอง หาไป คู่แรก นะคู่แรกนะครับดู นะคู่แรก วิธีทำ เราก็ลองเอา เอาเอาอะไรล่ะ เอาด้าน เอ บี บวกด้าน บี ซี ดู นะ ใช้หลักเกณฑ์เกี่ยวกับ อาสมการอิงรูปสามเหลี่ยมนี้มาใช้ นั่นคือคู่แรกก็เอา สองด้านคู่นี้บวกกัน ก็คือด้าน เอ บี บวกด้าน บี ซี ยาวกว่าด้าน ซี เอ คือด้านที่สาม นะ นี่คือตามหลัก นะตามหลักเกณฑ์ของอสมการอิงรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง สองด้านใดๆบวกกันแล้วต้องยาวกว่าด้านที่สาม คู่แรกอ่ะลองเอาด้าน เอ บี บวกด้าน บี ซี ยาวกว่าด้าน ที่สาม แทนค่าลงไป เอ บี ยาวเท่าไหร่ เอ บี ยาวสิบสองหน่วยโจทย์ให้มา บี ซี ยาวเจ็ดหน่วย นี่ก็โจทย์ให้มา ก็แทนลงไปก็จะเป็นสิบสองบวกเจ็ดยาวกว่า ซี เอ ก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบเก้า ก็จะได้ว่าสิบเก้าเป็นไง สิบเก้ายาวกว่า ซี เอ นะ นี่ก็นักแสดงว่าเป็นไง ซี เอ นี้ นะมีความยาวน้อยกว่า สิบเก้าหน่วย นะ อันนี้เป็นค่าของ ซี เอ ค่าที่หนึ่ง นะก็จะได้ว่า ซี เอ นั้นนะจะต้องมีความยาวน้อยกว่าสิบเก้า นะก็ ซี เอ จะต้องยาวเป็นสิบแปด สิบเจ็ด สิบหกอะไรลงไปนั่นเอง นะ เอ ซี จะเท่ากับสิบเก้าหรือยาวมากกว่าสิบเก้าหน่วยไม่ได้ นะ ทีนี้คู่ที่สองเราลองหาดู คู่แรกเราได้เลยนะว่า ซี เอ นี้ยาวน้อยกว่าสิบเก้าหน่วย คู่ที่สองครับ คู่ที่สอง ก็ลองเอาด้านสองด้านคู่นี้บวกกันดู เอาด้าน บี ซี บวกกับด้าน ซี เอ ยาวกว่าด้าน เอ บี ตามคุณสมบัติอสมการอิงสามเหลี่ยม เอาสองด้านคู่นี้บวกกัน นะคือด้าน บี ซี บวกด้าน ซี เอ ยาวกว่าด้าน เอ บี แทนค่าลงไป บี ซี ยาวเจ็ดหน่วย เอ บี ยาวสิบสองหน่วย นะ หา ซี เอ ได้ไหม ได้เพราะฉะนั้น ซี เอ ก็จะเท่ากับอ่า ซี เอ ก็จะยาวกว่าสิบสองลบเจ็ด ถูกไหม นี่เราเรียนเรื่องแก้สมการมาแล้ว นะเราก็จะได้ว่า ซี เอ จะยาว มากกว่าเป็นไง มากกว่า สิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ หาสิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ เนี่ยสิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือห้า อ่า ก็จะได้ ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วย นี่เป็น เป็นค่าที่สองของ ซี เอ นะ อันแรกเราได้ ซี เอ ยาวน้อยกว่าสิบเก้าหน่วย อันที่สองนี่เราจะได้ว่า ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วย นะมีความยาวมากกว่าห้าหน่วย นะ เอาอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายคือคู่ที่สามลองบวกกันดู นะบวกกันดูนะ เอาเอาคู่ไหนอ่ะ เอาคู่สุดท้ายคู่ไหน ก็คือเอาด้าน ซี เอ บวกกับด้าน เอ บี ยาวกว่าด้านที่สามนี่สมบัติ ของสามเหลี่ยมอิงอสมการน่ะ นะคู่ที่สาม คือสองด้านนี้บวกกันยาวกว่าด้านที่สาม นะ ซี เอ ยาวเท่าไหร่ยังไม่รู้ เอ บี ยาวสิบสอง บี ซี ยาวเจ็ดแทนค่าลงไปเป็นตัวเลขก็จะได้ ซี เอ เท่าไหร่ครับ จะได้ ซี เอ ยาวเท่ากับ ยาวมากกว่า เจ็ดลบสิบสอง หรือ ซี เอ ยาวมากกว่าลบห้านั่นเอง นะเราก็ได้ค่า ซี เอ สามค่าดังกล่าวนี้ นะ จะเห็นว่า เมื่อเราใช้หลักเกณฑ์อสมการอิงสามเหลี่ยมหาค่า ซี เอ แล้วจะได้ด้าน ซี เอ ยาวเป็นสามค่าดังกล่าวนี้ นะครับ ซี เอ ยาวน้อยกว่าสิบเก้าหน่วย นะ ซี เอ เป็นไง ซี เอ ยาวมากกว่า ห้าหน่วย และ ซี เอ ยาวมากกว่าลบห้าหน่วย ได้ค่า ซี เอ สามค่านี้ ตามหลัก ของอสมการอิงสามเหลี่ยมเราก็หาค่า ซี เอ ได้สามค่าดังกล่าวนี้ ถ้าเราจะเขียนแสดงด้วยเส้นจำนวนล่ะ เอาเขียนแสดงด้วยเส้นจำนวนดู นะ เอา เห็นไหมครับ ซี เอ น้อยกว่ายาวน้อยกว่าสิบเก้าหน่วย ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วย และ ซี เอ นะ ยาวมากกว่าลบห้าหน่วย นะ ซี เอ มีสามค่าดังกล่าวนี้ นะ แสดงในเส้นจำนวนครับนักเรียน ดูเส้นจำนวนนี่ นะ นี่เส้นจำนวนหลักนะเส้นใหญ่เลย เราก็ตั้งเขียนขึ้นมานี่ ลบห้าศูนย์ แล้วก็เลื่อยไป เราก็เลือกเอาเฉพาะเป็นไอ้ตัวเลขที่เราต้องการแสดงนั่นเองไม่ต้องไปเขียนให้เรียงตามระดับเลขไปมันยาว เส้นจำนวนมันยาวเกินไป นะ ตั้งเส้นจำนวนหลักขึ้นมา แล้วที่นี้ก็เขียนเส้นจำนวนแสดงค่า ซี เอ น้อยกว่าสิบเก้าหน่วย มากกว่าห้าหน่วยและมากกว่าลบห้าหน่วยได้อย่างไร เขียนขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวลองดู ไปทีละเส้น เส้นแรกนี่แสดงว่าเป็นไงครับ ซี เอ เนี่ยน้อยกว่าสิบเก้าหน่วย นะน้อยกว่าสิบเก้าหน่วยก็นี่ เลขสิบเก้านี้ไม่เป็นคำตอบ เพราะนั้นเราก็วงโป่งตรงให้ตรงกับหมายเลขสิบเก้า นะต่อจากนั้นจำนวนที่น้อยกว่า สิบเก้าหน่วยนี่ก็ให้เป็นแรงเอาเป็นสีแดงไปตลอดเลยยาวไปตลอด เส้นนี้แสดงว่าเป็นไงครับนะแสดงให้เห็นว่า ซี เอ มีความยาวน้อยกว่าสิบเก้าหน่วยนั่นเอง นะ ครับ เส้นที่สอง นะเส้นที่สอง นะ เส้นที่สอง ก็จะแสดงให้เห็นว่า ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วย นะ เส้น ซี เอ นี้นะมีความยาวมากกว่าห้าหน่วย เพราะนั้น เลขห้านั้นไม่เป็นคำตอบเราก็วงอะไร วงโป่งที่เลขห้านี่ตรงหมายเลขห้านี้ นะ นี่แสดงว่า ซี เอ ยาวกว่าห้าหน่วย นะก็วงโป่งที่เลขห้าแล้วนอกนั้นก็ นั้นระบายสีเหลืองไปนะตลอดเส้น นะความยาวที่มากกว่าห้าหน่วยนี้เป็นคำตอบ นะได้ทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วยนั่นเอง นะ นี่นะ ซี เอ ยาวมากกว่าห้าหน่วย เอาเส้นที่สาม ซี เอ ยาวมากกว่าลบห้าทำยังไง เขียนได้ไหม เส้นจำนวนเขียนมาแล้ว เราจะจบเรื่องอ่านสมการอยู่แล้วจะแสดงให้เห็นว่า ซี เอ ยาวมากกว่าลบห้าหน่วย ลบห้าหน่วยอยู่ตรงไหน นี่ลบห้าอยู่ตรงเลขนี้ นี่นั่นลบห้านี่นะ นี่ลบห้าอยู่นี่ นะยาวกว่าลบห้าหน่วยลบห้าไม่เป็นคำตอบ เราก็วงโป่งที่เลขลบห้านี้ใช่ไหมล่ะ หลักการเขียนนะ หลักการเขียนบนเส้นจำนวนอ่ะวงโป่งที่เลขลบห้านี้ อ่า อ่า วงโป่งที่เลขลบห้านี่ ยาวกว่าลบห้าหน่วยก็ลบห้าไม่เป็นคำตอบ ก็วงโป่งที่เลขลบห้า นอกนั้น จำนวนที่มากกว่าลบห้าไปนี้ นะเป็นค่าของ ซี เอ ได้ทั้งนั้น นี่แสดงให้เห็นว่า ซี เอ มีความยาวมากกว่าลบห้าหน่วย นะ เขียนกำกับไปด้วย ได้แล้ว นะ เส้นจำนวนแสดงค่าของ ซี เอ ทั้งสามค่าดังกล่าวนี้ นี่เส้นแดงนี่ ซี เอ น้อยกว่าสิบเก้าหน่วย เส้นเหลืองแสดงให้เห็นว่า ซี เอ มากกว่าห้าหน่วย เส้นที่สามแสดงให้เห็นว่า ซี เอ มากกว่าลบห้าหน่วย จากทั้งสามเส้นนี้ก็สรุป จากทั้งสามเส้นนี้ก็สรุปเลย นะ ว่า ซี เอ มีความยาวอยู่ ในช่วง ค่าใดถึงค่าใด นะนี่เราก็สรุปมานี่ นี่เลขห้านี่ นะ นี่เลข เลขสิบเก้า เราก็จะสรุปออกมาแล้วว่า นั่นคือ นะ ซี เอ ก็จะอยู่มีค่าอยู่ระหว่างในช่วง ห้าหน่วยถึง ถึงสิบเก้าหน่วยนั่นเอง นะ คือ ซี เอ มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ซี เอ มีค่ามากกว่าห้าหน่วยแต่น้อยกว่าสิบเก้าหน่วย สรุปจากเส้นจำนวนทั้งสามเส้นนี้แล้วเนี่ย ก็จะได้ว่า ซี เอ จะมีค่าอยู่ นะ คือมีค่ามากกว่า ห้าหน่วย แต่น้อยกว่าสิบเก้าหน่วยนั่นเอง ทั้งห้าและสิบเก้านี้ไม่เป็นคำตอบของ ซี เอ นะ อ้าวเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะ นี่นะ ซี เอ จะมีค่าอยู่ นะ ในช่วง มากกว่า ห้าหน่วยแต่น้อยกว่าสิบเก้าหน่วย นะ ก็ตอบแล้วนักเรียนนะนี่ แล้วก็สรุป เพราะนั้น จากตัวอย่างนี้เราก็ได้ค่า ซี เอ อยู่ นะนี่ครับ ซี เอ จะมีค่า อยู่ในช่วงนี้คือมากกว่าห้าหน่วย แต่น้อยกว่าสิบเก้าหน่วยนั่นเอง นะ